ไม่รู้ว่า
เอาไปแล้วค่ะ
ไก่เปิดดู น่ากินจริงๆไม่เดี๋ยวก็ประปูไว้ให้น้องสิ
พวกไก่
ลงโชค รู้จักไหมล่ะโชคชัยสี่ อย่ารู้จักเลย ไอ้ตีชลบุรีตีชลบุรี
ไปแล้วนะกลับบ้านกันเถอะพักผ่อนนะคะนะคะ
กลับแล้ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พี่โจ้ขอบคุณค่ะ
คันใหม่คันแดงตัวนั่งแล้วใช่ไหม
เปล่าไม่มีอะไร
เปล่า
เฮ้ย
อ๋อ จะให้เจิมอ๋อ
ให้เจอเขาคันแดงเขาโดดขึ้นนั่งแล้วคันนี้เขายังไม่ได้นั่ง เขาต้องเจอคันนี้ ให้เจอสู่สู่เจ้ากล้อง
พอแล้วพอแล้ว
เจิมแค่เนี้ย
แบบว่าจะทำอะไรกับรถอะไรแบบนี้ยกขา
จริงๆจะฉี่คนไปเป็นเจ้าของ
เค้กก็ไม่กินก็แช่ตู้เย็นนะจ๊ะ
ไปสู่เจ้า
อร่อย
ไม่อร่อยแต่ไม่อร่อยแล้วจะเรียกแกเหรอ ได้ค่ะยินดีค่ะ
เมื่อกี้เราปิดทีวีให้เขายัง ไม่ไม่ได้ยิน
อุ้ยตามไปเลยค่ะพี่ถ่ายไปเยอะๆเลยนะคะ อ้อย ปุ้ยปิดแล้วค่ะปุ้ยปิดแล้วเดี๋ยวอ้อยดูของแนวตรงหน่อยได้ไหมปุ้ยปิดแล้วเว้นเว้นหัว
หนึ่งสอง
มาค่ะถึงให้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะได้ค่ะ
ของใครเหรอคะ หน้าออกอ่ะ เขาของแขกผู้ชาย
หนึ่งสองสาม ภาพนะครับ
ให้น้องแพรคนเดียว
มีแบบซ้อมมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวซ้อมไปส่งที่รถนะ
หนึ่งสองสาม
แอน